เฮ้ย เช็ดพี่พลังดูดมิติ คนดูครับอีกแค่1นาทีเท่านั้นครับ คุณดอมกำลังจะปล่อย Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 37 Part 2 นะครับเขาตั้งแสดงคลิปไว้ตอนเวลา 3 ทุ่มของวันที่ 25 เดือน 5 2024 นะครับ คือวันนี้แหละอีกแค่ 1 นาที คนรอดูคลิปพร้อมกันเยอะมากคนดูดูนี่ครับ140,000แล้วนะ คิดว่าตอนคลิปเล่นเนี่ย น่าจะ 200,000 ได้นะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Let's go ครับผม Skibidi Toilet ว้าว โคตรเท่เลยเอฟเฟกต์2ตัวเนี้ย นี่มันดิวแมนล่างอัปเกรดนี่นา เอ้า ทำไม ไททัน สปีกเกอร์แมนทำไมไปโจมตีเขาอ่ะพี่แดง เอาเดี๋ยว พี่โดห้ามไว้ก่อนนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไอ้นี่ก็จะใส่อย่างเดียวเลยนะ ไปไหนอ่ะ นักวิทยาศาสตร์ กับพี่วืด เอาดิ มาดิครับ เป็นแค่นักวิทยาศาสตร์ง่อยๆคิดจะสู้เหรอ เฮ้ย เช็ดพี่พลังดูดมิติ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ใครอ่ะ นี่ไงดูด ตี กระทืบ พี่แดงมาช่วยแล้ว ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ แม่งดัดฟันด้วย <laughs> โอ้โหจัดฟันด้วย จัดให้หน่อยดิพี่แดง นี่ไง ดิวแมนมาช่วยแล้ว ฮึบนี่ ดัดฟันแล้วพร้อมจะดัดนิสัยหรือเปล่า อ้าว เดี๋ยวนะ
I hope you have a good reason for not joining the fight.
เผ่าพันธุ์ใหม่เหรอคนดู
Understood.
เอ้ายังมีมนุษย์เหลือรอดอยู่นี่ ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว
I demand to know why you betrayed. Friend, I was not filled with emotions, as it has always been. One of them survives, one of us dies. Use logic, please. I don't want to kill you. Even if we win, I won't laugh. If we lose,
ทำไมอ่ะมันต้องตามล่าด้วยอ่ะ
I won't cry. I'm just a Project to stop another project. Even the way I speak has no emotion.
ไอ้นี่พูดไม่ได้เหรอ
I am hoping for you to understand. I cannot ignore my mission.
ไม่ยอมนะครับ ไม่ยอม
Oh, maybe you're right. Maybe I should change my mind at some point. Ha, ha, ha. <laughs> Get the f out of my way.
เจ็ดอ่ะโอ้ย แม่งขยี้ตายคามือเลย
Don't run. I don't like to chase.
อือหือ ไอ้นี่มันเผ่าพันธุ์ไหนวะ ทำไมมันตามล่ามนุษย์อ่ะ อ้าว จบแล้วครับ คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับ ที่ผมไม่ค่อยเข้าใจว่าเผ่าพันธุ์ไหนนะ เพราะว่าผมดูข้ามตอนฮะ <laughs> ปกติผมเพิ่งถึง EP ที่ 9 ไง ไอ้นี่ผมอยากดูคลิปสดๆ ตอนเขาปล่อยมานะจะเป็นยังไง เนื้อหาแม่งกำลังเข้มข้นเลย EP สูงๆนะ เดี๋ยวเราค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อย เดี๋ยวเราก็จะได้รู้เองว่าเผ่าพันธุ์ไหนเป็นเผ่าพันธุ์ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม